สวัสดีคนครับผมครับทุกคนครับผม มาต่อกันครับสำหรับ SilentHill Origin นะท่านผู้ชมครับ ซึ่งวิดีโอนี้ก็จะบรรยายเองนะครับ เพราะว่าถ้าผมพูดด้วยแล้วเล่นไปด้วยนะ มันจะทำให้แบบว่าเสียงไม่ชัดแล้วก็เสียงเบาด้วยนะครับคนดูครับ นะ ซึ่งผมก็จะไปต่อกันเลยนะครับ ซึ่งภารกิจต่อไปนะครับ ก็จะออกออกจากที่นี่แล้วนะครับ ออกไป เอ่อ ที่คฤหาสน์ นะครับผมคฤหาสน์นะ โอเค ซึ่ง ก็ ไปครับวิ่ง วิ่งไปวิ่งไป คลิปวิดีโอก็จะไม่ยาวนะครับคุณดูครับวิดีโอที่แล้วมันยาวนะครับผม ซึ่ง cutscene มันเยอะนะครับ เนื้อเรื่องอะไรมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหลังๆวันนี้ก็จะเนื้อเรื่องก็จะน้อยลงนะครับผม cutscene ก็จะน้อยลงนะครับผม ก็จะอายุ โอเค เดี๋ยวเราเข้าร้านนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป เพราะว่าทางเส้นทางมันขาดนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านขายเนื้อนะครับ นะ เข้าไปครับ ว้าว cutscene ครับมาดู cutscene อุ้ย นางพยาบาลครับ แล้วก็อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ชื่อตัวอะไรอ่ะกูดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ อย่าซีลิงเดี๋ยวซูลิงเฮ้ยเฮ้ยอย่าอ่ะเฮ้ยอะไรวะ โอ้เชิดคลิปติดเหลืองไหมวะ ต้องเบอร์ป่ะกูดู เดี๋ยวผมเบอร์ให้แล้วกันนะครับ ไอ้เชี่ยตายเลย เชี่ยมันโหดจังวะ พยาบาล ทำไมพยาบาลหน้าตอกมาก ออกไปครับคุณดู ออกจากที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปคฤหาสน์นะครับ ออกเข้าออกหลังร้านนะครับ หลังไอเนี่ย ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งคุณดู อุ้ยตัวอะไรระหว่างวิ่งก็จะเจอสัตว์ประหลาด Silent Hill เอ่อมากมายครับ เดี๋ยวเข้าคฤหาสน์มา แต่ไปไปไป วิ่ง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 นี่ครับมาดูคฤหาสน์ ว้าววิ่งไปครับ เข้าไป ชวบเข้ามาครับ เข้ามาก็ cutscene นะคุณดูเฮ้ยอะไรอะ cutscene เฮ้ยมีคนเฮ้ยทำไมหน้าคุณคุณ
You were at the fire.
เฮ้ยมันหน้าเหมือนไอ้คน ที่มัน
I saw you there.
มัน
Of course you did.
มันอยู่ไอ้
That was my house,
ในบ้านหลังที่มีไฟลุก
burning.
คุณมาทำอะไรนี่
My daughter.
คุณไม่ควรมาอยู่นี่
You were the one who saved her.
อะไรนะ seven
Yeah, she was your daughter?
see you again
Why did you leave her? Why did no one help?
ทำไมคุณ
You all left that girl to burn.
ไม่ช่วย เขา เด็กน้อยเด็ก แมนยูมันโดนไฟคลอก
So we did.
ฉัน ไม่ช่วย
The world is stranger than you think.
ฉันเชียร์ arsenal
You're crazy.
<laughs> จะช่วยทำไม คุณ นี่มันร้ายกาจ
What happened to her? Lisa said she was dead.
ลิซ่าบอกแล้ว
Alessa is with those who care for her.
ลิซ่า ก็เชียร์ arsenal เหมือน ฉัน ฉันไปละ <laughs>
Do not trust her, Thomas.
คุณจะไปไหนอะ
She does not know what she is doing.
เรื่องของ ฉัน ฉันจะไป ที่ไหนก็เรื่องของฉัน
How do you know my name?
แล้วนายแล้วคุณชื่ออะไร เฮ้ยกลับมานี่ก่อน
Hey, answer me.
อ้าวไม่รู้ชื่อครับ โถ่เอ้ยอะไรวะเนี่ย มีแต่คนเชียร์ arsenal คนดู ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่คนเชียร์ arsenal ไปครับคุณดูครับเข้าชั้นสอง ชั้นนี้โอ้อะไรอะกระดาษมุมกล้องแบบนี้ครับ ไหนดูซิกระดาษอ๋อในเรื่องบลาบลาบลา โอ้เดี๋ยวเราแก้ puzzle นะครับมี puzzle นะ โอเคครับเดี๋ยว puzzle เปิดเปิดเปิดทำให้มันระเบิดแล้วก็ มันจะมีกุญแจโผล่มานะครับ โอเคครับ โอเคสวยครับ แล้วก็อะไรอะ นี่ครับกุญแจกุญแจเปิดชั้นล่างชั้นใต้ดินนะครับกุญแจเปิดชั้นใต้ดิน เดี๋ยวเราไปชั้นใต้ดินนะครับ ว้าวตัวอะไรอะ ไปครับคุณดู ไปไปไป ไปที่อื่นนะครับ เข้ามาครับเปิดประตูเข้ามา เจอกับห้องน้ำห้องนี้ ห้องนี้มีอะไรเออกด yes yes เฮ้ยกดดิ เฮ้ยนี่ไงโอ้ยกุญแจกุญแจโอ้ กุญแจหล่น เชี่ยผมต้องไปหากุญแจ ที่ ด้านล่างสุดนี่หว่าคุณดู ห้องด้านล่างสุดเลยครับ หลายชั้นอะ โอเคครับเราเข้ามาเรามาเซตเราไปมิติที่ปกตินะคุณดู เฮ้ยไม่ใช่มิติปกติดิ เฮ้ยใช่ปะ เมื่อกี้มิติเอ้ยไม่เขาไม่มิติสนิมก็ดูอ่ามิติสนิม โอเคครับวิ่งมาอุ้ย I have you เอออะไรอะอะไรอะ คุณต้องเชียร์ arsenal อ๋อบังคับให้เชียร์ arsenal คุณดู เอ้ยไม่ใช่ดิบังคับให้เชียร์มันอยู่ อ๋อนี่ไงครับ มาครับคุณดู ไปมิติปกติครับ เพื่อที่จะเอากุญแจครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันหล่นมาห้องนี้ครับไอ้กุญแจอะนะครับ ห้องน้ำเนี่ยเอ้ยมันไม่ใช่กุญแจคุณดูมันคืออะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดูใหม่ดิ เนี่ย มันคืออะไรวะ fuck you อ๋อบัก fuck คนดู เฮียไปครับ พูดไปเรื่อยกู เข้ามาก็ มารับมาเอากุญแจคนดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยกุญแจเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแม่งมุมกล้องเออ มุมกล้องแม่งโอ้โห แย่มาก ไม่ใช่แย่มากดิมันไม่ถนัดนะครับมุมกล้องแบบ มัวสัวตัวเองอะ ออกมาคนดู ก็เดี๋ยวเราไป ห้องอีกห้องหนึ่งครับโอ้ยเหี้ยนางพยาบาลอื้อหือ ถ้าไม่ติดว่าใช้ทำใช้ความรุนแรงนะผมตอบไปแล้ว <laughs> โอเคครับมา เข้าห้องครับ โอเคครับ เข้ามาก็เดี๋ยวเราเข้าห้องนี้นะ เราสามารถเปิดห้องนี้ได้แล้วครับเรามีกุญแจ โอเคสวยครับ ไหนดูสิ นี่ก็จดหมายครับ ไม่อ่านครับ หรืออ่านไม่ออก อุ้ยกระสุนลูกซองก็ดู กระสุนลูกซอง แสดงว่าต้องมีลูกซองครับ โอเคครับ เราไปกับมิติสนิมเรานะครับ กลับไปมิติสนิมครับ ไปไปไปกลับไปมิติสนิม สวยครับ กลับมาแล้ว มิติที่น่ากลัว มิติที่มืดชิบหายเลยครับ ตอนผมเล่นแม่งอย่างมืด นี่ครับ โอ้โห นี่ไงลูกซอง ต้องมีอะไรสักอย่าง ต้องมีบอสอะไรให้ไฟนะกูดู มีลูกซองอ่ะ สวยครับ ออกมาก็เดี๋ยวเราไปชั้นสุดท้ายนะคุณดูครับ ชั้นสุดท้ายเพื่อไปเอากุญแจที่มันหล่นจากชักโครกนะครับคุณดู โอเค ไหนดูสิ ผมก็จะไม่ตัดแล้วนะครับ โอ้ย นี่ไงไอตัวล่องหนนะครับคุณดู อันตรายครับ เราไม่เห็นมันนะครับ โอเคครับ ไปไปไปวิ่ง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  ไม่ตัดแล้วนะ โอเคครับ วิ่งไปไปเอากุญแจครับที่มันหล่นนะ โอเคครับคุณดูผมจะตัดนะ ผมจะเอาไว้แค่นี้นะครับผม ถ้าใครที่อยากจะให้ผมเล่นต่อนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์นะ โอเค เก็บนี่ครับกุญแจ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อก็ช่วยคอมเมนต์นะครับผม ผมจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หยุดไว้ที่เก็บกุญแจนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นต่อก็คอมเมนต์นะครับผม ย้ำอีกแสนรอบนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย